สวัสดีครับพวกผมจารย์บี ปิศาจแดงนะฮะวันนี้ผมไปพูดถึงคู่มิดฟิลด์ของเราที่ใช้ในการเจอ Liverpool ในศึกแดงเดือดนะฮะในวันเสาร์นี้นะฮะ เนื่องจากว่าไมเคิลคาริกของเราหรือพี่ประหลัดของเราเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บอาจจะไม่ได้ ลงฟัดกับ Liverpool ในเสาร์นี้นะฮะ เราเลยต้องมาเลือกคู่มิดฟิลด์กันว่าเราจะเอาใครลงดีนะฮะผมมีตัวเลือกเพื่อนเลือก3ตัวเลือกนะฮะ1ชไนแรงหรือผมขอเรียกอนุญาตเรียกว่าหม้อแกงหน่อยมันง่ายดีนะฮะคู่กับบาสตี้นะฮะ2หม้อแกงคู่กับเอเรร่านะฮะ3เอร่าคู่กับบาสตี้นะฮะ โอเคครับผม แต่ถ้า ถามผมนะฮะให้ผมเลือกผมเลือกใครผมขอเลือกหม้อแกงแล้วกันเพราะว่า หม้อแกงเนี่ยเป็นนักเตะที่ ครบเครื่องคนหนึ่งเป็นห้องเครื่องที่เราขาดไม่ได้เลยนะฮะจากสถิติที่เขาเพิ่งย้ายมา เล่นให้เรานะฮะตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจนถึงเนี่ยล่าสุดเนี่ย เขาเป็นนักเตะที่ผ่านบอลสำเร็จมากที่สุดในทีมนะฮะแล้วก็วิ่งมากที่สุดในทีมด้วยนะฮะจากการวัดระยะการวิ่งเนี่ยเขาวิ่งมากที่สุดขยันมากที่สุดแล้วก็ การสกัดบอลเนี่ยสกัดบอลได้แม่นสำเร็จมากที่สุดด้วยในทีมนะฮะเป็นนักเตะที่เราขาดไม่ได้แล้วตอนนี้สังเกตว่าช่วงนี้กลางเราจะแน่นขึ้น หม้อแกงนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งเลยเพราะเป็นมิดฟิลด์ hard man ที่เรา ขาดมานานหามานานด้วยตั้งแต่ รอยคีนแฝงสตาร์ทไปเราก็ไม่เคยเจออีกเลยนะนักเตะสไตล์นี้นะฮะ ส่วนคนที่2ที่ผมจะให้มายืนคู่กับหม้อแกงเนี่ยผมขอเลือกบาร์ตี้นะฮะเพราะว่าบาร์ตี้เนี่ยเป็นนักเตะที่คุมจังหวะเกมได้ดีนะฮะวางบอลแม่นยำนะฮะแล้วก็เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ดีนะฮะ ประสบการณ์ของเขาเนี่ยจะช่วยทีมเราได้เยอะมากมากๆเลยนะฮะ ส่วนเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่เลือกเอเรร่านะฮะเพราะว่าเอเรร่าเนี่ยจากที่ผมดูฟอร์มปีนี้นะฮะ ที่เขาเจอ ที่เราไปเยือนคลับบรูซเนี่ย เขาได้โอกาสลงในครึ่งแรกเขาได้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะฮะ ผมขอพูดตรงๆฮะอย่าโกรธนะฮะเขาเล่นไม่ได้เรื่องเลยพูดตรงสกัดบอลโฉงฉางมากเสี่ยงโดนใบแดงมากได้โดนใบเหลืองไปแล้วก็เสี่ยงโดนใบแดงด้วย ในเมื่อโดนใบเหลืองแล้วยังจะเล่นแบบนั้นอีก แล้วก็ การผ่านบอลก็เสียแทบทุกลูกโดนโต้กลับมาเกือบจะโดนทั้งหลายครั้ง แต่ยังดีนะฮะที่ครึ่งหลังเนี่ย เอล่าได้โอกาสใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกไม่ใช่มิดฟิลด์เขาก็เลยทำได้ดีกว่าที่เขาเล่นมิดฟิลด์เยอะ นะฮะพอเล่นหน้าต่ำปุ๊บเขามีลูก killer pass ให้เห็นมีการแทงบอลนะฮะ แล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะฮะซึ่งเป็นเหตุผลที่ผม สถานการณ์ตอนนี้ผมไม่เลือกเอล่านะฮะ แล้วก็ แมตช์สวอนซีเนี่ยที่เขาได้โอกาส เล่นหน้าต่ำเนี่ยผมมองแล้วว่าบอสเราหรือฟานเกาเนี่ยคงจะไม่ใช้เอล่าเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์แน่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้านักเตะไม่บาดเจ็บกันระนาวนะ คงไม่ใช้เอล่าแน่นอนนะฮะ ส่วนเพื่อนๆนะฮะ อาจจะมีความเห็นต่างจากผมก็ได้นะฮะเพื่อนๆลองเลือกมาดูนะฮะจาก3ตัวเลือกที่ผม พูดไปก่อนหน้านี้นะฮะผมขอย้ำอีกทีว่ามี ตัวเลือกแรกฮะ1คู่มิดฟิลด์เป็นหม้อแกงกับบาร์ตี้นะฮะ2เป็น หม้อแกงกับเอล่านะฮะ3เป็น เอล่ากับบาร์ตี้นะฮะเพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นลงใต้คอมเมนต์จากโพสต์นี้ก็ได้นะจากคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะแล้วเราลองมาแชร์ความคิดเห็นกันเพราะอะไรทำไมถึงอยากได้คู่มิดฟิลด์คู่ที่เพื่อนๆเลือกนะฮะ เราจะได้มาแชร์ความคิดกันมาคุยกันนะฮะขอบคุณครับ